ทีนี้ไม่ค่อยเจอกระท้อนเนาะ
มาหันหลังมาพี่หันหลังมา
ก็ออกไปลงน้ำก็เจอไม่เจอแล้ว
เป็นอะไรพี่เป็นอะไรก่อนทำพิธีพี่เป็นอะไรมา
พี่บอกอาจารย์
เป็นอะไรมา
ขาดิ
ปวดขาค่ะ
เป็นกี่ปีแล้ว
โอ้โห นานแล้วค่ะ 3 ปีได้ไหม
3 ปี
ก่อนปลดเกษียณค่ะเหมือนนั่งนั่งแบบเพียบไม่ได้ค่ะ
โอเคแล้วตรงไหนอีกปวดเจ็บตรงไหนอีก
ขัดสมาธิก็ไม่ได้ หัวไหล่
หัวไหล่
มันร้าวรานไปหมดเลยค่ะหมอ
มาผมไม่ใช่หมอนะผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ฟรีนะ
อ๋อ
มาเดี๋ยวทานตรงไปตรงไป ตรงไป
เหยียดขาแล้วค่ะ
ขึ้นไปอีกพี่ขึ้นไปอีกหน่อยเดี๋ยวผมเคาะให้นะ อ้าววันนี้เอา ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามใครรู้จักมั้ง
รู้จัก รู้จักค่ะ
นี่เป็นไม้เท้ารุ่นแรกท่านนะเห็นท่านสักยันต์ไหม ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะ นี่
เราอยู่บ้านคนเดียว
อธิษฐาน ไม้เท้าหลวงพ่อกวยนะ แล้วก็พระที่แขวนคอนั่นก็คือหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงปู่ดูวัดสแกนั่นแหละอธิษฐานเอา ดีแล้วอธิษฐาน เสกให้ทั้งตัวแล้วนะ โชคดีแล้วนะเนี่ยเด็ก พี่ แมวเขา <laughs>
เพื่อนกัน
พักพวกมานะเดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะวันอังคารไม่อยู่แล้วนะ กลับบ้านแล้วตามไปที่บ้านได้ เดอะปาล์มแจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์ รับแขกจันทร์ถึง ศุกร์ เสาร์อาทิตย์บางทีไม่อยู่ ไปหลายที่ <laughs> เอ้าเดินดูวันนี้ไปทำบุญ200นะ ก็300ดีกว่าชำระหนี้สงฆ์นะ
ค่ะ
อุทิศเจ้ากรรมนายเวรงูปอบพญานาค ผีเต้โหงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเนาะ อ่ะเดินดูโล่งไหม
งูปอบพญานาคเจ้ากรรมนายเวร
แต่มันเดินแล้วมันโล่งมันหายเจ็บหายปวดก็พอแล้ว
เดินเบาไหม
ดีค่ะ
ดีไหม
ดีขึ้นค่ะ
0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ดีกี่เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวได้นึกไม่ออกค่ะ
มันโล่งไหม
ดีเยอะโล่งโล่งค่ะ
ดีเยอะไหม
ค่ะ
70-30ได้ไหม
ดีกันนั่ง
เอางี้มานี่ถามใหม่ หาจุดปวดสิตอนนี้ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหน ถ้ามันไม่มีจุดปวดจุดเจ็บก็คือจบแล้วนะ ตอนนี้
เหมือนท้อง
หัวเข่าใช่ไหมแม่
ไอ
ตอนนี้
ที่เธอนั่งเพียบไม่ได้
จ้ะ หัวเข่าข้างซ้ายค่ะ
ตอนนี้ยังเจ็บอยู่เหรอ
ดีขึ้นค่ะแต่ว่ามันเหมือนมันตึงๆค่ะ
อ๋อตึงไม่เป็นไร ตึงออกกำลังกายเอา
อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้หาจุดเจ็บสิ เจ็บตรงไหน
ตอนเนี้ยแบบเหมือนเวลานอนแล้ว
เวลานอนไม่เอาเอาตอนนี้ที่ผมทำพิธีให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เจ็บอยู่ตรงไหนอีก
อืม
ถ้าไม่มีก็คือจบแล้ว
ไม่มีแล้ว
มีหรือเปล่า
ไม่มีแล้วค่ะ
อ้าวเนี่ยแหละผมจะบอกเสมอ คนที่มาทำพิธีถ้าผมทำพิธีเสกให้เรียบร้อยแล้วถ้ามันไม่เจ็บคือจบ ถูกต้องไหม
ค่ะ
ถูกต้องไหม
ไม่มีแล้ว
เอาหาจุดเจ็บหาให้เจอ ถ้าหาไม่เจออย่างงงวิชาอาคมไม่ต้องงง รู้จักวิชาอาคมไหม
ไม่มีแล้ว
งง อ้าว ทำไมถึงไม่เจ็บทำไมถึงหายตอบสิ เกิดจากอะไร เอาละทีนี้จะตอบแล้วนะผมจะซักแล้วนะ ตอบดูสิทำไมมันถึงหายได้
ก็อธิษฐานไว้อ๋อหนูอธิษฐานไว้ค่ะ
อ้าวแล้วเชื่อเรื่องอธิษฐานด้วยเหรอ เชื่อหรือเปล่า
เชื่อค่ะ
แล้วมันหายจริงไหม
หายค่ะ
อ้าวแล้ววัตถุมงคลที่ผมให้แขวนคอและไม้เท้าหลวงพ่อกลวยมีความศักดิ์สิทธิ์ไหม
ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
มันศักดิ์สิทธิ์เพราะเราหายใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละจบแล้วไม่มีอะไรจะถามแล้วไปทำบุญเนาะ โอเค
300
เอา